ห้า trick ตั้ง password ให้ปลอดภัยในปี สองพันยี่สิบเอ็ด สำคัญมาก มาทำไปพร้อมกันนะคะ หลายคนน่าจะรู้อยู่แล้วนะคะว่าตั้งรหัสผ่านยังไงให้ปลอดภัย แต่ว่าบางทีมันก็ยากแล้วก็จำไม่ได้ใช่ไหมคะ ก็เลยตั้งแบบธรรมดาไปนั่นแหละ คิดแบบนี้ไม่ได้แล้วนะคะ เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยข้อมูลต่างๆก็เป็นออนไลน์ไปหมดแล้ว ไหนจะข้อมูลส่วนตัว อีเมล รวมไปถึงบัญชีธนาคารก็อยู่ในมือถือหมดแล้ว ถ้าสมมุติว่าเราพลาดไปเนี่ยเงินในบัญชีอาจจะหายไปหมดแบบไม่รู้ตัวก็ได้ค่ะเผื่อใครยังไม่รู้นะคะ เราไม่ควรจะใช้ข้อมูลส่วนตัวมาเป็นรหัสผ่าน ไม่ว่าจะเป็นวันเดือนปีเกิดเบอร์โทรศัพท์ เพราะว่ามันเดาง่ายเกินไป หรือว่าตัวเลขซ้ำๆหรือตัวเลขที่เรียงกัน เช่น หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เลิกนะคะ คำในดิกชันนารีก็เหมือนกัน พวกนี้เนี่ยมันเดาง่ายเกินไป เพราะเดี๋ยวนี้เนี่ยแฮกเกอร์เขาไม่ได้เอาแค่คนมานั่งพิมพ์อย่างเดียว เขาใช้ระบบสุ่มคำเป็นหมื่นหมื่นแสนแสนคำเลย แบบนี้เนี่ยการใช้คำที่มีอยู่แล้วก็จะเสี่ยงมากขึ้นไปอีกค่ะแล้วถ้างั้นจะตั้งยังไงให้ปลอดภัย คลิปนี้จะมี ห้า trick การตั้ง password ให้ปลอดภัยมาฝากกันค่ะ หนึ่ง ตั้งรหัสให้มีเอกลักษณ์มากขึ้น จริงๆเราสามารถใช้ข้อมูลส่วนตัวมาทำเป็นรหัสผ่านได้นะคะ แต่ต้องมี pattern ที่มีแค่เราเท่านั้นที่รู้มาเป็นส่วนเสริมหน่อย สมมุติว่าจ๋าจะเอาเบอร์โทรศัพท์เนี่ยมาตั้งเป็นรหัสผ่านใช่ไหม ถ้าเอามาเฉยๆเลย คนอื่นที่รู้เบอร์ของเราเนี่ยก็สามารถ login เข้าไปได้ ให้เพื่อนๆเอาเบอร์โทรศัพท์ตัวเองมาตั้ง แล้วเอาชื่อหรือว่าชื่อเล่นของเราเนี่ยแทรกเข้าไปในเบอร์โทรศัพท์ หรืออาจจะมีตัวอักษรพิมพ์เล็กพิมพ์ใหญ่แทรกลงไปค่ะ และถ้าใครที่อยากจะเอาประโยคสั้นๆเนี่ยมาทำเป็นรหัสผ่านนะคะ อันนี้เนี่ยก็ต้องลองเปลี่ยนดูจากตัวอักษรธรรมดาให้เอาตัวเลขหรือว่าสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมาแทนตัวอักษรค่ะ อย่างตัว O ก็เปลี่ยนเป็นตัวเลขศูนย์ หรือว่าถ้าตัว I ก็เปลี่ยนเป็นเลขหนึ่งหรือเครื่องหมายตกใจ อย่างประโยคที่จ๋าจะมาทำเป็น password นะ คือ this is จ๋า จ๋าก็เอาสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ยมาแทนตัวอักษรค่ะ มันก็จะดูยากขึ้นแล้วนะ แต่แบบนี้เนี่ยเพื่อนๆก็ต้องใช้ความคิดสร้างสรรค์แล้วก็ต้องพยายามจำให้ได้ด้วยนะคะ สอง ตั้งรหัสแยกแต่ละแอป อย่างที่เพื่อนๆรู้นะคะว่าเราเนี่ยไม่ควรใช้รหัสเดียวกันทุกๆเว็บไซต์หรือทุกๆแพลตฟอร์ม เพราะถ้าสมมติมีคนรู้รหัสเราแล้วเนี่ยเขาก็จะสามารถเข้าได้ทุกแพลตฟอร์มเลยใช่ไหมคะ แต่ถ้าเราจะต้องคิดใหม่ทุกๆเว็บไซต์เนี่ยมันอาจจะยากเกินไปแล้วก็จำไม่ค่อยได้จ๋าแนะนำวิธีนี้ค่ะ มีคนใช้กันเยอะมากเลย ก็คือขึ้นต้นหรือว่าปิดท้าย password ของเราด้วยตัวย่อหรือว่าชื่อของแพลตฟอร์มนั้นๆค่ะ อย่างเช่น รหัสของจ๋าคือ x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  มันก็จะกลายเป็น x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  f b ถ้าจะเป็น TikTok ใช่ไหมคะ มันก็จะกลายเป็น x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  t t คราวนี้เพื่อนๆอยากจะไปทำในแพลตฟอร์มไหนเนี่ยก็กลายมาเป็นตัวย่อของแพลตฟอร์มนั้นได้เลย เราก็จะมีรหัสที่แตกต่างกันไปแล้วก็จำได้ง่ายด้วยค่ะ สาม ตั้งรหัสผ่านให้มีชีวิต รหัสผ่านที่มีชีวิตที่จ๋าหมายถึงเนี่ยก็คือรหัสผ่านของเราถูก run ด้วยเลขชุดหนึ่งค่ะ อาจจะเป็นวันเดือนปีที่เราเปลี่ยนรหัสไปเรื่อยๆก็ได้ สมมุติว่าจ๋าเนี่ยเปลี่ยนรหัสผ่านทุกๆเดือน รหัสผ่านของจ๋าก็จะเป็น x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  ศูนย์ หนึ่ง แล้วก็เป็น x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  ศูนย์ สอง run แบบนี้ไปเรื่อยๆนะคะ แต่ตัวเลขเหล่านี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถทำให้ยากขึ้นได้ เดี๋ยวยกตัวอย่างให้ดู สมมุติว่าจ๋าเนี่ยอยากจะเปลี่ยนรหัสทุกๆวันอังคารที่สองของเดือน อย่างเดือนนี้เดือนตุลาคมใช่ไหมคะ คือเดือนที่สิบ อังคารที่สองเนี่ยคือวันที่สิบสอง เพราะฉะนั้นรหัสของจ๋าก็จะกลายเป็น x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  หนึ่งศูนย์หนึ่งสอง เดือนหน้าเป็นเดือนที่สิบเอ็ดแล้วนะคะ อังคารที่สองคือวันที่เก้า ก็จะเป็น x x x หนึ่งหนึ่งศูนย์เก้า ค่ะ ซึ่งพอเรา run รหัสแบบนี้แล้วเนี่ย ต่อให้คนอื่นรู้รหัสผ่าน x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  ของเรา แต่เขาไม่รู้ว่าเราเนี่ย run ด้วยอะไร เขาก็จะไม่สามารถเดาตัวเลขของเราได้ แล้วก็ไม่สามารถล็อกอินเข้าแพลตฟอร์มของเราได้ค่ะ ข้อดีของมันก็คือเวลาที่เราลืมรหัสหรือว่ากดผิดไปใช่ไหมคะ หลายๆแพลตฟอร์มเนี่ยเขาก็จะบอกนะว่าจริง ๆ แล้วเราเพิ่งเปลี่ยนรหัสไปครั้งสุดท้ายเมื่อไหร่ เราก็จะพอเดาออกแล้วว่า อ๋อ ถ้าเรา run ตัวเลขแบบนี้ เราต้องเป็นตัวเลขชุดนี้แน่เลย ก็ลองคีย์เข้าไปแบบนี้ก็จะล็อกอินได้แล้วค่ะ สี่ เก็บรหัสให้ safe ที่สุดจ๋าว่าถ้าเพื่อนๆลองทำตาม สาม ข้อที่จ๋าบอกไปเนี่ย รหัสผ่านของเราก็น่าจะปลอดภัยระดับหนึ่งแล้วนะคะ สิ่งถัดมาก็คือการจำนั่นเองจ๋าไม่แนะนำให้จดไว้ตามแอปต่างๆ อย่างเช่นส่งเข้าไปในแชท หรือว่าสร้างเป็นโน้ตในกลุ่มไลน์นะคะ เพราะว่าข้อมูลมันอาจจะหลุดออกไปก็ได้ ถ้ารหัสผ่านจำยากจ๋าแนะนำให้ใช้เป็นแอป Password Manager ที่จะรวบรวมรหัสไว้ในที่เดียว อันนี้ก็จะช่วยสำหรับคนขี้ลืมนะคะ และที่สำคัญแอปแบบนี้เนี่ยก็สามารถช่วยสุ่มรหัสใหม่ให้เราได้เรื่อยๆด้วยค่ะจ๋ามีมาแนะนำสองแอปนะคะ ก็คือ One Password แล้วก็ LastPass ค่ะ แอปแรก One Password แอปนี้ก็จะสามารถสุ่มรหัสผ่านได้ แล้วก็เก็บรหัสผ่านของเราได้นะคะ แต่มีค่าบริการอยู่ที่เดือนละ หนึ่งร้อยยี่สิบเก้า บาท ถ้าใครสนใจก็สามารถไปดูคลิปที่เตอร์เติ้ลแนะนำไว้ได้ค่ะ อีกแอปหนึ่งที่จ๋าจะมาแนะนำนะคะ ก็คือ LastPass ค่ะ อันนี้ลองใช้แล้วเดี๋ยววันนี้มาใช้ให้ดูค่ะ ตัวแอปนี้เนี่ยมันไม่ได้เก็บแค่รหัสผ่านได้อย่างเดียวนะคะ มันสามารถคีย์รหัสผ่านแล้วก็เก็บอย่างอื่นได้ด้วย เช่นพวกบัตรเครดิต บัญชีธนาคาร หรือว่าบันทึกลับเนี่ยก็สามารถมาเก็บไว้ในนี้ได้เหมือนกันค่ะ เวลาที่จะเพิ่มนะคะ ก็กดบวกได้เลย เราก็จะเห็นว่ามีหลายอย่างให้เลือกนะคะ จะมีพาสปอร์ต มี Wi-Fi password นี้ก็เลือกได้ เดี๋ยวจะลองทำให้ดูนะคะ เป็นบันทึกลับ นี่กดเข้าไปตรงนี้ พิมพ์ลงไปเลย พอเสร็จแล้วเราก็สามารถแนบได้ด้วย แนบรูปหรือว่าแนบแบบรูปถ่ายล่าสุดแบบนี้ก็ได้ แล้วก็สามารถอัดเสียงได้ด้วย พอเรียบร้อยก็กด save ได้เลยนะคะ นี่เราจะมาเห็นว่าอยู่ตรงนี้แล้วนะ บันทึกลับด้านล่างค่ะ ในแอปนี้นะคะ นอกจากจะเก็บรหัสผ่านต่างๆ ได้แล้วเนี่ยเขามีตรงนี้ด้วยนะที่จ๋าบอกว่าเขาสามารถช่วยสุ่มแล้วก็สร้างรหัสใหม่ใช่ไหมคะ กดไปตรงนี้ได้เลย generate a password นี่เราก็เลือกได้นะคะ เราอยากได้ความยาวแบบไหน สมมติอยู่ตรงนี้ สามสิบ ตัว นี่มันก็จะเลือกมาให้ แล้วก็ Copy แล้วไปใช้ได้เลยค่ะ แล้วพอย้อนกลับมานะ รูปเพชรด้านล่างนี้นะคะ คือการใช้งานแบบพรีเมียม และนี้เลย Security Challenge พอเรากดเข้าไป เขาก็จะบอกว่ารหัสผ่านของเราตอนนี้เนี่ยปลอดภัยขนาดไหน อย่างของจ๋าตอนนี้ เก้าสิบสี่จุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ก็ถือว่าโอเคนะ แล้วก็ย้อนกลับมานะคะ แต่ว่าการใช้งานแบบนี้เนี่ยมันเป็นแบบพรีเมียม เพื่อนๆก็ต้องเสียเงินนิดนึง แต่ว่าเขาให้เราใช้ฟรีได้ สามสิบ วันค่ะ หลังจากนั้นก็คิดเป็นรายปี ปีละ หนึ่งพันหนึ่งร้อยห้าสิบ บาทค่ะ และข้อสังเกตก็คือเราต้องระวังไม่ให้ Master Password หรือว่า Password เวลาที่เราจะใช้เข้าแอป Password Manager เนี่ยถูกแฮ็กไปนะคะ เพราะถ้าสมมุติคนอื่นแฮ็กมาได้แล้วเขาก็จะเข้ามาในแอปเหล่านี้ใช่ไหม เขาก็จะรู้หมดเลยว่ารหัสผ่านของเราคืออะไรบ้าง ซึ่งวิธีการระวังนะคะ ก็คือจะต้องเปิดการยืนยันตัวตน สอง ชั้นนั่นเองค่ะ ซึ่งคลิปนี้ก็มีสอนเหมือนกันนะคะ รอดูนะคะ จะเสริมให้นิดนึงนะคะว่าถ้าใครที่อยากจะรู้ว่าเราเนี่ยใช้รหัสผ่านอะไรบ้างเข้าเว็บไซต์หรือว่าแพลตฟอร์มไหน จริงๆ สามารถดูได้จากมือถือของเรานะคะ แต่ว่าคนที่จะเข้าไปดูเนี่ยจะต้องเป็นเจ้าของมือถือเท่านั้น เพราะว่าเขาจะให้เรากรอกรหัสหรือว่าสแกนนิ้วก่อนเข้าไปดูค่ะ อย่าง iOS นะคะ เข้าไปที่ Setting แล้วก็เลือกที่รหัสผ่าน หลังจากนั้นเนี่ยเขาจะโชว์ให้หมดเลยนะคะ ว่าเราใช้รหัสผ่านอะไรบ้าง ที่พิเศษก็คือเหมือนเป็นตัวช่วยเช็คว่าเราใช้รหัสผ่านอันไหนซ้ำกันบ้างไหม และมีรหัสผ่านอะไรที่ควรเปลี่ยนแล้วบ้างค่ะ ส่วนของ Android เนี่ยจะไม่มีคลังรหัสผ่านแบบ iOS นะคะ แต่ว่าสามารถเข้าไปดูได้เหมือนกัน เข้าไปที่ passwords dot google dot com ก็จะขึ้นมาให้หมดเลยนะคะ ว่าเราใช้ password อะไรล็อกอินเข้าแพลตฟอร์มไหนค่ะ ห้า เปิดการยืนยันตัวตน สอง ชั้น มาถึง trick สุดท้ายนะคะ ก็คือ two factor authentication หรือว่า ทู เอฟ เอ นั่นเอง เป็นการล็อกอินขั้นที่ สอง นะคะ เวลาที่เราต้องการจะเข้าสู่ระบบเนี่ย จะต้องมีการยืนยันตัวตน อาจจะเป็นการกรอกรหัสผ่าน หก หลัก กรอก โอ ที พี ที่เราได้รับจาก เอส เอ็ม เอส หรือว่าการกดยืนยันตัวตนจากมือถือค่ะ ซึ่งการทำแบบนี้เนี่ย มันก็จะทำให้บัญชีของเราปลอดภัยมากยิ่งขึ้นนะคะ เพราะต่อให้แฮกเกอร์รู้รหัสผ่านของเรา แต่เขาไม่สามารถยืนยันตัวตนได้ เขาก็เข้าสู่ระบบของเราไม่ได้ค่ะ วิธีทำก็ไม่ยากนะคะ เข้าไปในการตั้งค่าแล้วก็เลือกการรักษาความปลอดภัยของแต่ละแอปได้เลย เดี๋ยวจะลองทำของ Facebook ให้ดูก่อนนะคะ พอเข้าไปในแอป Facebook นะ ดูที่ขีด สาม ขีดนะคะ นี่เลื่อนลงมาตรงตั้งค่า นี่นะคะ เป็นรหัสผ่านและการรักษาความปลอดภัย ก็จะมีตรงนี้เลยการยืนยันตัวตนแบบ สอง ขั้น กดเข้าไปนะคะ พอเข้ามาตรงนี้เนี่ยมันจะมีวิธีที่เราเลือกว่าเราต้องการจะยืนยันตัวตนด้วยวิธีไหน ใช้แอปยืนยันตัวตน หรือว่าใช้ เอส เอ็ม เอส หรือว่าใช้คีย์รักษาความปลอดภัย สมมุติจะใช้แบบ เอส เอ็ม เอส เลือกแล้วก็กด continue ได้เลย เพื่อให้เวลาที่เราต้องการจะล็อกอินเนี่ย เอส เอ็ม เอส มันจะวิ่งเข้ามาในเบอร์โทรศัพท์ที่เรากรอกตรงนี้ อันนี้จักก็ใส่ลงไป แล้วกด confirm ต่อไปเนี่ยสมมุติถ้ามีคนอยากจะแฮ็กเข้ามาใน Facebook เรา มันก็จะบอกว่าให้กรอก เอส เอ็ม เอส หน่อย ถ้าเขาเป็นแฮกเกอร์เขาก็กรอกไม่ได้ใช่ไหมคะ เขาก็จะล็อกอินไม่ได้ค่ะ ที่จะรู้มาภายในสิ้นปีนี้ Google ก็จะบังคับทุกคนที่ใช้ Gmail ให้ใช้การยืนยันตัวตนแบบ สอง ขั้นเหมือนกันนะคะ เพื่อความปลอดภัยของบัญชี ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้ทำก็สามารถลองเปิดแอป แล้วก็ทำไปก่อนได้เลยค่ะ เดี๋ยวจะลองทำของแอป Gmail ให้ดูนะคะ อันแรกเข้าไปในแอป Gmail แล้วก็ดูตรงรูปของเรานะ กดเข้าไปได้เลย เลือกตรงการจัดการ Account ของเรา เลื่อนไปหาคำว่าการรักษาความปลอดภัยนะคะ เลื่อนลงมาจะมีการยืนยันตัวตนแบบ สอง ขั้นอยู่ กดเข้าไป กดเริ่มต้นได้เลยค่ะ อันนี้เราก็กรอก password ของเรานะคะ พอเข้ามาถึงหน้านี้ก็กด continue ได้เลยค่ะ อ่า เราก็จะต้องกรอกเบอร์นะคะ กรอกเบอร์ตัวเองลงไป เพื่อให้มันส่งตัวเลขมา นี่นะคะ เขาก็จะบอกว่าให้เราเนี่ยใส่เลขโค้ดที่เราได้รับนะคะ กดเปิดใช้งานการยืนยันตัวตน สอง ขั้นตอน แค่นี้ก็เรียบร้อยแล้วค่ะสำหรับแอปอื่นๆนะคะ ก็สามารถเข้าไปดูใน Setting แล้วก็ดูหัวข้อการยืนยันตัวตน สอง ชั้นได้เลย ถ้ามีเพื่อนๆก็ทำไว้ก่อนเถอะค่ะ ปลอดภัยกว่า เท่านี้บัญชีของทุกคนก็จะปลอดภัยแล้วนะคะ การตั้งรหัสผ่านที่ยุ่งยาก หรือว่าการยืนยันตัวตน สอง ชั้นเนี่ย เพื่อนๆฟังแล้วจะรู้สึกลำบากหน่อยนะ แต่มันสำคัญแล้วก็จำเป็นมากๆสำหรับยุคนี้นะคะ และจ๋าอยากฝากอีกเรื่องหนึ่งนะคะ บัญชีธนาคารหรือว่าบัตรเครดิตเนี่ยเขาไม่ขอให้เรามากรอกบอกรหัสเขานะคะ เพราะฉะนั้นถ้าใครที่ได้รับอีเมลที่บอกว่าช่วยกรอกรหัสผ่านของบัตรเครดิตหรือว่าบัญชีธนาคารหน่อยได้ไหม ห้ามทำเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าแบบนี้เนี่ยคือเขามาหลอกเราแล้ว เราต้องระวังให้ดีเลย และถ้าใครมีทริคในการตั้งรหัสผ่านแบบล้ำๆอีกเนี่ยก็อย่าลืมคอมเมนต์มาบอกจ๋าได้นะคะ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ ขอทุกคนมีความสุขสนุก แล้วก็ใช้เทคโนโลยีอย่างปลอดภัยนะคะ สวัสดีค่ะ มันก็จะเป็น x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  เจ็บแบบแบบ จ๋ามีแม่แนะนำเสือจ๋ามีมาแม่จ๋ามีมาแนะนำอะไรค่ะ